กับข้าวแซ่บๆ คำเน้นๆ เลย เอา นี่ครับผม มา กินข้าวนำกันนะผมเด้อ แซ่บกำลังพอดี ออกหวานนิดๆ ครับ รสชาติผมมักเลย ครับ พริกแกง แล้วหมูสามชั้นครับ อ่ะ จัดเบิ่ง กินพอมีแฮงสู้ครับ เพื่อจะเริ่มงาน ลุยงานต่อ ต้องเจ้า ต้องเอาหยังมากมายครับเนี่ย กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน คือว่าหรอก กินง่ายๆ พอครับ อ่ะ ครับผม แซ่บๆ ครับ นี่ โอ้โห เนี่ยกะเพรากับปลายังกับ มากินพร้อมกันนะครับเด้อนี่ ว้าว อาหารบ่หรู แต่ว่าก็พาให้อิ่มได้ ว่าจวดคือเก่า ขออนุญาตกินก่อนนะพี่น้องเด้อ สู้ๆ กันต่อไปครับ ไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไง สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ จวด